บ้าน ลักรถ ก็ขึ้นโรงพักไป
ศูนย์วิทยุเมืองนครนายกได้รับแจ้งจากนางฉิมหน้ากองอายุ 74 ปี อยู่บ้านเลขที่ 22 หมู่ที่ 3 ตำบลดอนยอ อำเภอเมือง จังหวัดนครนายก แจ้งว่าลูกชายเมากาว สารระเหย คลุ้มคลั่ง ไม่ได้สติ อาละวาดทำลายข้าวของและทำร้ายแม่ หวังจะข่มขืน ที่บ้านดอนยอ หมู่ที่ 3 อำเภอเมือง จังหวัดนครนายก จึงได้ประสานเจ้าหน้าที่ตำรวจจุดท่าช้าง ได้นำกำลังเข้าไปตรวจสอบอย่างบ้านที่เกิดเหตุพบเป็นบ้านชั้นเดียวมีร่องรอยการถูกทุบพังหลายแห่ง โอ่งน้ำขนาดเล็กและใหญ่ ถูกทุบทำลายแตกเสียหาย พบนางฉิมหน้ากองผู้เป็นแม่ พาเจ้าหน้าที่ไปตรวจสอบที่บ้าน และค้นหาตัวนายณรงค์พรหมมาลี หรือไก่อายุ 44 ปี ผู้ก่อเหตุซึ่งหลบซ่อนตัวแอบอยู่ที่ข้างหน้าต่างไม่ยอมออกมา เจ้าที่จึงได้พูดคุยเกลี้ยกล่อมจนยอมออกมา ให้เจ้าหน้าที่ตำรวจนั้นควบคุมตัว และนำตัวออกมาจากบ้าน เพื่อส่งร้อยเวรสถานีตำรวจภูธรเมืองนครนายกจากการให้สัมภาษณ์ของนางฉิมหน้ากองแม่ของนายณรงค์พรหมมาลีหรือไก่ผู้ก่อเหตุได้เล่าว่าลูกชายคนนี้ติดดมกาวและดมสารระเหยมานานหลายปี ชอบทำลายข้าวของภายในบ้านและชอบทำร้ายตนเองอยู่เป็นประจำ เคยโดนจับเข้าห้องขังหลายครั้งแล้วไม่กี่วันก็ออกมาในวันที่เกิดเหตุเพิ่งถูกปล่อยตัวมาได้2วันก็ออกมาดมกาวและสารระเหยอีกจนเมามากไม่ได้สติทำลายข้าวของและทำร้ายตนหวังจะข่มขืนตนจึงได้ต่อสู้และรีบกระโดดหนีออกทางหน้าต่างบ้านไปขอความช่วยเหลือจากบ้านญาติๆที่อยู่ใกล้กันและจะโทรแจ้งเจ้าที่ตำรวจมาจับกุมดำเนินคดีต่อไป